เสียบร้อยครับ เสียบเรียบร้อยบัดใด 50 ไม้ครับมื้อนี้ เอาไปขายมื้ออื่นวันที่ 17 เนาะ มื้อนี้หวยออกวันที่ 16 มื้อนี้ 50 ไม้ครับ เดี๋ยวหมักไว้เป็น 3-4 ชั่วโมงแล้วล่ะ บัดทีนี้เสียบไว้เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ข้ามคืนครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นแต่เช้าลุยครับผม 50 ไม้ครับ เฮงๆ ปังๆ ยังบ่ทันได้ตรวจลอตเตอรี่อยู่ ว่าถืกหรือบ่ถืกพุ้นนี่ หมานบ่พี่น้องหมู่เจ้า เหลือหมูปิ้งกำพร้าสองไม้พี่น้อง 8 โมงเช้าพอดี ถวายหลวงพ่อไปข้าวเหนียวห่อหนึ่ง กับหมูสองไม้เมื่อกี้นี่ เลยเหลือส่ำนี้ล่ะ สงสัยสิได้เอาไปกลับไปกินบ้านล่ะพี่น้อง <laughs> 8 โมงพอดีครับพี่น้อง 8 โมงละ อ่ะ ส่งท้ายกันวิวงามๆ คือเก่าพี่น้องเนาะ จะฟ้าวเบื่อกันเด้อ ครับผม จะฟ้าวเบื่อกันครับ วิวงามๆ บรรยากาศยามเช้านะครับ โอ้ งามครับผม ข้างล่างพุ้นก็เต็มอยู่ รีสอร์ทก็ได้พุ้น หน้าผางามๆ ภูผาม่านดีๆ เลยพี่น้องเนาะ อ่ะ ไป สิได้กลับบ้านแล้วพี่น้อง เหลืออยู่สองไม้ เดี๋ยวไปหาซื้อหมูต่อพี่น้อง ไป หนองสมอภูผาม่าน จอกแหนก็หลายหลาย แต่อยู่แถวพุ้นบ่มีจอกบ่มีแหนครับ แต่ตรงนี้แหนหลายคัก บ่พากันเอาขึ้น วิวก็งาม พัฒนาได้เป็นที่ท่องเที่ยวได้ดีครับพี่น้อง จากหลังก็ภูผาม่าน งามๆ ปล่อยให้จอกให้แหนหก ร้านค้า ร้านเบียร์ ร้านอิหยังก็อยู่แถวนี้เต็มอยู่เด้ครับ หรือบ่มีงบประมาณหรือจั่งใดก็บ่จักพุ้นนี่ วิวงามๆ ครับพุ้น เบิ่งแหน่ วิวงามคือหยังนี่ คือบ่พากันพัฒนา บ่จกแหนจกหยังออก เสียดายเนาะ กำลังหาเสียงเลือกตั้ง อบต. จะแหม ช่วงนี้แหม